สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งครับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปผ่อนคลายความเครียดด้วยกัน กับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับพระ รุ่นนี้นะพิมพ์นี้นะครับก็จะเป็นอีก เนื้อหนึ่งนะครับต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วก็จะเป็นในส่วนของเนื้อว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ คุณวิเศษของว่านสบู่เลือดก็จะเด่นในเรื่องของความคงกระพันนะครับก็จะขอขยายนะครับให้ทุกท่านได้ดูรายละเอียดความชัดเจนของ อาองค์พระพิมพ์พระนะครับ สังเกตว่า เนื้อนี้นะฮะมีความเข้มขลังดูแล้ว มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งครับ สังเกตว่าจะมีมวลสารนะครับเนื้อมวลสารชัดเจนนะฮะ แล้วก็มีลักษณะประกายนะครับ ของผงนะครับตะไบนะครับผง ชนวนนะครับ ผงแผ่นยันนะต่างๆนะครับที่นำมาใช้ในการจัดสร้างนะเป็นประกายนะสวยงามมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งครับสำหรับเนื้อนี้นะฮะ บริเวณขอบพระก็จะมีรอยตัดของแม่พิมพ์ชัดเจนนะฮะ ก็จะพาทุกท่านไปดูไปชมนะ ดูไปนะก็เพลินไปนะครับมีสมาธิ ก็ ทำให้เราสบายใจฮะดูแล้วเพลินฮะดูแล้วไม่เบื่อนะครับ นี่คือลักษณะของ อพิมพ์พระเนื้อนะเนื้อของพระ แต่ละเนื้อก็จะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะฮะ คุณ วิเศษนะ ของพระเนื้อว่านนะว่านแต่ละชนิดก็มีคุณวิเศษไม่เหมือนกันนะ ก็อยู่ที่ แต่ละท่านนะความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ขอบมีความคมนะชัดเจนมากครับสำหรับ พิมพ์นี้นะครับ ขนาดของ พิมพ์พระนี้ไม่ไม่ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาดเล็กนะครับ ลักษณะของพระก็จะ ปั๊มนะครับ มีความชัดเจนนะ ความเล็กของมิติของพระนี่ชัดเจนมากครับ บริเวณด้านหลังนะด้านหลังก็จะ เห็นมวลสารชัดเจนนะเป็นประกายสังเกต โดนแสงก็จะมีความสว่างและยิบระยับสวยงามมากครับ แล้วก็เนื้อของมวลสารอย่างอื่นนะที่ เป็นส่วนผสมนะ ที่ใช้ในการจัดสร้างนะ พระเนื้อนี้นะครับ ด้านหลังของ อ่า องค์พระก็จะปั๊มเป็นชื่อวัดกับวัดห้วยมงคลนะ ความชัดเจนนะ รายละเอียดของพิมพ์นะ ดูไปก็เพลินไปฮะเพราะว่า เสน่ห์ของแต่ละเนื้อนี่ไม่เหมือนกันนะ ดูไปแล้วก็เพลินเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละท่านก็มีความชอบนะครับในส่วนของเนื้อว่านในส่วนของสีไม่เหมือนกันนะ พิมพ์พระรูปแบบก็ ความชอบก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าผ่านไปหลายๆปีนะองค์พระก็จะมีความเก่านะครับ เนื้อว่านก็จะมีคราบเกิดขึ้นนะครับ บางองค์บางพิมพ์นะครับถ้ามีส่วนผสมของดินเข้าไปด้วยก็ จะมีความแกร่งของพิมพ์พระนะครับ ถ้าเรานำนะออกมาหยิบ นะครับอ, ออกมาจับมาดูมาชมบ่อยๆนะก็จะมีความมันวาวนะเกิดขึ้นในบริเวณส่วนที่เราจับหรือว่าสัมผัสนะครับ ก็จะทำให้องค์พระมี เสน่ห์นะไปอีกแบบหนึ่งนะ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กๆน้อยๆนะในการดูพระบางครั้งเราเครียดนะมีเรื่องเครียดแต่ละท่านแต่ละคนก็มีความเครียดไม่เหมือนกันนะ มาดูพระแล้วก็สบายใจเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะ ครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูฮะมาผ่อนคลายความเครียด นะครับถ้ามีเนื้อหาส่วนไหนที่มีความผิดพลาดนะก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะฮะ ถ้าเกิดชอบนะครับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ ไว้มาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปผ่อนคลายความเครียด ด้วยเนื้อหาสาระ อะไรบ้างนะครับเนื้อหาสาระดีก็จะพาทุกท่านไปดูไปชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมติดตามไปด้วยกันนะฮะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ